สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ็ดอีหยังนั่น
จะซ่ามะเขือแจ้
ไหน อะไรคือซ่า
ยำมะเขือแจ้ไง
ยำใส่หยัง
จิ๊นแห้งตี้ย่างมานั่นน่ะ
อ๋อ เพิ่นรื้อตู้เย็นออกมา
อันนี้เครื่อง
ตะไคร้เพิ่น
ต้มจิ๊น
โอ้โห น้ำปูเพิ่นนี่หลายขนาดเนาะ ตุนไว้บ่อ้วน
แน่นอนจ้ะ ไม่ มันจิ๊นเฮานั่นอยู่ไหน ไม่บอก นี่ไง
จิ๊นหยัง
จิ๊นย่าง
อ๋อ ย่างมาเรียบร้อยแล้ว
ย่างเรียบร้อยละ มันว่าต้มเหมือนกัน
อ๋อ ต้มก่อนบ่
นี่นะ นี่คือจิ๊นย่างแล้วนะนี่นะ
โอ้ เป็นน้ำแข็งเลย
โอ้ ถ้าเป็นจิ๊นหมูป่ามันเม็ดเลยเนี่ย นี่ก็เม็ดจิ๊นควายเนี่ย ต้น แซ่บเลยกะ
สิเอาไปต้มก่อนแม่นบ่
นั่นน่ะ
คั่วพริกก่อน
คั่วพริกอ่ะนะบ่
คั่วแล้ว อันนี้อิหยัง หั่นมะเขือหื้น
นั่นน่ะ ซอยมะเขือแจ้
<laughs> หน่วยใหญ่เนาะ มะเขือหื้นนี่ต้องกินกับส้มปลาน้อย เข้ากัน เคยกินบ่
เคยกะ ปลาจ่อมนะ
เออ ปลาจ่อมมันเข้ากันกับผักดองนะ ดอง บางคนก็ดองใส่ผักเนาะ
มันจะใส่มะเขือแจ้เขานึ่งเนื้อใส่หมด
หั่นแล้วแล้ว หั่นแล้วแล้วก็ไปล้างบ่อ้วนบ่
นั่นน่ะ ยำเอาเม็ดมันออกอะ
เฮ็ดหลายปานนั้นแต่
คิดถึงหาแม่กับพ่อแล้วกินซ่ามะเขือแจ้ เป็นของกินหลักๆ ในบ้านอ้ายเลยนะ ในครอบครัวอ้ายน่ะ
เนาะ
ใช่ คือมันมีน้อยเดียวไง ได้จิ๊นมาน้อยหนึ่ง บ่ฮู้จะเยียะหยังกินมันได้นักอะ
ใส่มะเขือ
ใช่ ใส่มะเขือแจ้มันได้นักเนาะ
<laughs>
ลูกหลายคน
อ้าว คั่วพริกแล้วแล้ว คือหลายแท้
เอาไว้นะ เผื่อไว้ทำอย่างอื่นก่อน
ข้างหม้อต้ม เนื้อเนาะจ้ะเนาะ เนื้อแห้งที่เฮาย่างสุกมาแล้วเนาะจ้ะ เอามาต้มก่อน มา ล้างได้บัดนี้
นั่นแหละ เอาเม็ดมันออกกะ
อ๋อ
กิ๋นตึงเม็ดก็ไส้ติ่งถามหาต๋ายอะกะ
<laughs> โอ้ย พิถีพิถันเนาะ
อ้าว กับข้าวชั้นสูงนะ
ล้างออกมาแล้วขาวจั๊วะเลยเนาะอ้วนเนาะ
บ่เหีย ให้อย่างมันหน่วยเม็ดในนะ
อ้าว
มันไผเป๋นคนแป๋งมันเข้ามา
<laughs> เว้าอีหยัง บ่มีคำตอบดอก จกปลาแดกเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
เอาต้มใส่เนี่ยกะ ปลาห้าขะแมน่ะเนี่ย
ปลาเขา เดี๋ยวสิว่าไป ปลาแดก
มันจะขะแมบ่
โอ้ เว้าบ่ถืกแล้วสิโดน อ๋อ กรองปลาแดกใส่หม้อต้มเนื้อเนี่ย ต้องก็นึกว่าแต่ต้มซื่อๆ ต้องใส่ปลาแดกนำบ่ เป็นตา โอ้ย หอมปลาแดก เอาอีกแล้ว นึกว่าสิบ่ตำบักหุ่งเด้อนี่ ตำอีก อีก ตำอีกบ่
โอ้ บ่เต็ดนี่ยางอันนักเลยเหรอ
ไปขูดออกแล้วก็ไปล้างไง มันสดไง
เนี่ย ถ้าเป๋นคนก็วัย 40 45 รุ่นอ้ายเลยเนี่ย ยางนักเนี่ย
ดู อ้าย อ้ายให้ล้างผักอีเลิศเฮ็ดหยัง เนี่ย ผักอีเลิศเนี่ย
ผักมะนก
ล้างเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยัง
กิ๋นกับตำส้มไง
ผักอีเลิศน่ะ
นั่นนะ
มันเข้ากั๋นแต่
โอ้ เป๋นปี้เป๋นคุยเลยกะ
อันนี้เด้ อันผักแคเลื่อยเนี่ย
ไอ้หอมป้อมเปอร์จะเอาไว้ใส่ซ่าบะเขือแจ้
อ๋อ
อันนี้ไว้กิ๋นกับส้มตำ เนี่ย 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 โอ้ อันเหมาะเลยก้า
ผักกระเดา ตำอีกแล้ว
ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้
<laughs> ตำยามใดก็แซ่บยามนั้น
เนื้อต้มเฮาก็สุกแล้ว
คือหั่นเด้
แม่นบ่
อ้ายคือเฮ็ดตอนใหญ่แท้
ฮ้อนนะ
หั่นเนื้อ ซิมแหน่เด้อ
จัดไป
แซ่บอะ ซี้นอะ ปิ้งแล้วเอามาต้มเนาะ แปลก ปิ้งมันสุกแล้วยังมาต้มอีกอยู่เนาะ แซ่บดี
น้ำปลาห้ามันเข้าเนื้อ อร่อย มันหอม
บ่ บ่ทันได้เฮ็ดละ อันซี้นย่าง เอามาต้มใส่น้ำปลาแดก มากินแล้วมันหอมดีว่ะ จังก็จังหาอันน้ำพริกข่าเนาะ แซ่บดีว่ะ
มันหอมดี หอมควันไฟ หอม แล้วหอมกลิ่นไอกลิ่นย่างเนื้อ
แซ่บดี
แล้วก็ได้ใส่พริกกับหอมเตียมตี้เฮาคั่วไว้นะ มันบ่มีตี้ย่างตี้จี่ครับ ก็เลยต้องคั่วเอา
ถ้าจี่มันจะดีป่ะ
มันหอมนะ มันก็ได้ มันก็เหมือนกั๋นนะ พอแล้ว แล้วก็ตะไคร้ ต่อไปเฮาก็ใส่จิ๊น จิ๊นตี้เฮาต้มอีกนะ
เอาไปตำอีกเด้อ
นั่นน่ะ
โอ้โห กว่าสิได้กิน พิถีพิถัน
โอ้โห สุดยอดอะ อาหารเหนือเนี่ยมันสุดยอดพิธีอยู่แล้ว
แต่มันก็แซ่บด้วยเนาะ
ตำหื้อจิ๊นมันปุ มันเข้าพริกเข้าเกลือไง
เขือหื้น
มะเขือแจ้
ใส่ไปตำอีกเด้อ ตำอีกแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ ใส่น้ำปลาแดกต้มบ่
แค่นี้ก็เดี๋ยวเฮาก็เอาลงใส่ถ้วยอันนั้นกะ กั๋วมันนัว ใส่กะปิหน่อย ธรรมดาใส่กะปินะ ก็บ่ได้ใส่เพราะว่ากั๋วน้ำปลาฮ้ามันเค็มครับ
ใส่กะปิหน่อยนึงบ่
ใส่กะปิหน่อยนึง แล้วก็เรียบร้อยครับ เมนูเฮา ซ่ามะเขือแจ้ ตะไคร้นี่เฮาตำหื้อมันดีก็ได้ เพราะว่าอ้ายชอบกิ๋นตะไคร้ไง มันเป๋นสมุนไพรอะ ขบใส่มันเหมาะดี
อันนี้คือแล้วแล้วบ่
เรียบร้อยครับ ซ่ามะเขือแจ้ครับผม
ใส่ผงชูรสแล้วบ่
ใส่แล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยวตัก
ปรุงเรียบร้อยแล้วครับผม
เดี๋ยวหน้าตาเป็นตาแซ่บเนาะ ชิม
อื้อหือ สุดยอดเลย
แล้วแล้วหน้าตา
มาเด้อครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะกิ๋นข้าวก่อนเนาะ อีกคนนึ่งฮ้อนๆ สำหรับคลิปนี้กับตัวเอเด้อครับ เดี๋ยวผมจะกิ๋นข้าวก่อน ขอบคุณสำหรับกดติดตามกดไลค์นะครับเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ